สวัสดีครับ ผมอวยหลายอย่างนะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบวัดรอบ Autometer sport comp silver นะครับ รหัสตัว สามเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ หมื่น รอบนะครับ ปุ่มเช็คทำงานปกตินะครับ ปรับตั้งได้ปกตินะครับ ขออนุญาตไว้รอบต่ำสุดนะครับ ประมาณ สามพันสี่ร้อยถึง สามพันห้าร้อย รอบนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของ shift light นะครับ รอบวัดรอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ รอบรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย รอบตรงนะครับ ดูการทำงาน shift light นะครับ shift light ทำงานปกตินะครับ ปุ่มเช็คทำงานปกติ ลองขยับรอบขึ้นนิดนึง สัก สี่พัน รอบนะครับ สี่พัน รอบ shift light ทำงานนะครับ รอบเข็มนิ่งๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ พันเอ็ด พันนะครับ พันเอ็ด รอบตรงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ